สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมเรามาอยู่กับคลิป Unbox กันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เรา พอมีปืนเข้ามาเราก็มา Unbox กันก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ทำรีวิวตามกันมานะโอเคนะครับตัวนี้ครับกล่องก็ค่อนข้างเรียบๆนะครับไม่มีลายอะไรเลยนะครับกล่องกระดาษเปล่านะครับมีชื่อรุ่นตรงนี้นิดนึงนะครับ JD 100นะครับใครรู้จักตระกูลของJD เนี่ยจริงๆชื่อเต็มเขาก็คือจุนนะครับ JUND นะครับซึ่งเป็นค่ายของ cyma นะครับหรือ cyma นะครับผมก็เป็นค่ายเดียว CYMA อ่ะก็ค่ายเดียวกับที่ทำปืน BB กันนั่นแหละนะครับผมอันนี้เขามาทำปืนเจลนะครับอ่ะเราไม่มี marking อะไรเลยนะครับเรามาเปิดดูเลยแล้วกันว่าเราได้อะไรมา เริ่มเลย นะครับผม กล่อง โอเค กล่องแข็งนิดนึงนะครับเพิ่งเปิด <laughs> นะครับเรามาเจอกับ M4 CQB นะครับของจุนนะครับก็คือ cyma นะครับเป็นตัว M4 ของ cyma นั่นแหละนะครับผมจริงๆ cyma ก็เป็นเกรดที่ค่อนข้างจะเริ่มต้นนิดนึงนะครับจริงๆ cyma มีหลายเกรดครับแต่ตัวนี้เป็นM4 ที่เป็นชุดเริ่มต้นนะครับผมก็จะ basic หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก magazine ก่อนเลยนะครับ M4 นะครับอันนี้เป็นไนลอนนะหุ้ยสวยเลยนะผิวด้านสวยๆนะครับ แว่นตานะครับถุงเจลนะครับไม่มีอะไรนะครับมีอันนี้เหมือนมี hop-up มาให้ใช่ปะ ใช่ hop-up ป่ะวะใช่นะครับมี hop-up ให้ด้วย นะครับมีน็อตไข hop-up ให้ด้วยนะครับเจ๋งมากนะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้นะครับเดี๋ยวใช้ของเขาเลยนะครับแล้วก็มากับตัวปืนนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับข้างในขอเก็บกล่องก่อนนะครับ มีคู่มือนะอันนี้คู่มือภาษาจีนนะครับผมมีภาษาอังกฤษไหมไม่มีนะครับภาษาจีนล้วนๆนะครับ อ่ะไม่เป็นไร M4 เราใช้เป็นกันอยู่แล้วนะครับ M4 มาตรฐานนะครับกล่องเปล่าๆนะครับขอโยนไปก่อนเลย ตู้นะครับ มานะครับผมM4 ของ cyma นะครับผมก็จริงๆ M4 ทรงเนี้ยเรามีหลายตัวแล้วเนาะเรามีตัวของจินหมิงนะครับผมเรามีจินหมิงนะเราก็มีของ คือ M4A1 อ่ะก็ทำมาหลายยี่ห้อใช่ไหมครับมีจินหมิงก็ทำมาหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมี cyma อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีของยี่ห้ออื่นอีกนะครับที่สีจุนก็มีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้เอามาครับมันจะเป็นทรงเดียวกันเลยนะ M4A1 ตัวนี้แหละนะครับบางที่ก็เรียก M4 CQB นะก็แล้วแต่ใครเรียกแล้วกันนะครับอันนี้เหมือนมีศูนย์หน้าศูนย์หลังเหมือนเขาติดศูนย์หลังมาแล้วไอ้นี่ศูนย์หลังเนี่ยนะเขาติดมาให้แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วกัน นะครับผมขันเหมือนเดิมนะครับศูนย์หน้าก็เป็น สามเหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้นะครับศูนย์หน้าคลาสสิกนะครับราง4ทิศนะครับข้างบนเต็มช่องนะครับนี่ดึงคันลังได้นะครับแต่ไม่มีคางโบนะ ไม่มีคางโบนะคางโบกดไม่ได้นะครับผม magazine ใส่เข้าไปจึ๊บ โอเค magazine อาจจะแน่นๆนิดนึงไม่ค่อยชินนะครับ โอเคอยู่นะครับ พันท้ายนะครับก็เป็นพันท้ายแบบปีกนะครับแบบเครนเขาเรียกเครนป่ะอย่างนี้นะครับผมก็สามารถถอดอันนี้ได้แล้วข้างหลังถอดได้ไหม ข้างหลังนี้ดึงได้ไหม ข้างหลังก็เปิดได้นะครับแต่เปิดยางได้แต่มันไม่มี มันเปิดตรงนี้ได้ปะอ๋อเปิดได้นี่ไงเราก็ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะครับว่าแล้วก็ใส่เลยไม่ต้องดึงพันท้ายออกมามันพันท้ายมันล็อกอยู่อะอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเวลาถ้าดึงอะมันต้องดึงตรงนี้ลงนะครับ ก็ถ้าใครไม่ถนัดก็ทำอย่างนี้แทนนะครับก็ใส่แบตเข้าไปแบตยาวอย่างนี้นะ แบตยาวนะครับก็ใส่เข้าไปชื่อ โอ้แอบแน่นเลยนะเนี่ยเอ้ยใส่รูนี้ได้ปะเนี่ย ต้องได้ดิไม่งั้นทำมาทำไม โหมันได้แบบคับๆเลยอะ มันได้แบบว่าคับเกินนะครับ ลองถอยมาหน่อยต้องถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อยได้อยู่ นะครับ เพราะว่ามันติดท่อพันท้ายนะครับต้องถอยมาหน่อยนะแล้วค่อยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ XT30 นะครับผมตัวนี้ก็ ทั่วไปนะ XT30 ทั่วไปแล้วก็เราเก็บสายเอาไว้ข้างๆก็ได้อย่างนี้นะครับไอ้สต็อกแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันเป็น crane stock มันมีที่เยอะหน่อยนะครับ มันมีที่ซ้ายขวาเยอะหน่อยเนี่ยแล้วเราก็ปิดอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะดันนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเราก็ปิดทับไปเลยทางไหนปะทางนี้นะครับ เราก็ดันทับเข้าไปได้เลยนะครับสายมันดีดออกมานิดนึงนะครับ อย่างนี้ชึบ นะครับแล้วก็โอเค เรียบร้อยนะครับใส่แบตแล้วนะครับปั่นแม็ก มีปั่นแม็กนะครับผม มีปั่นแม็กนะครับมี safe semi auto นะครับปรับทางเดียวนะครับคือมาตรฐานจัดๆเลยตัวเนี้ยนะครับมี safe นะครับล็อกไกลนะครับ semi นะครับนี่ นะครับแล้วก็ auto นะครับ อุ้ย auto แอบรัวด้วยเพราะว่าเหมือนมี blowback ไหม ไม่มี blowback นะครับ เพราะว่ามันไม่มี blowback นะมันก็เลยแบบว่ารัวได้นะครับไม่ต้องรอเหล็ก blowback กลับมานะครับ <laughs> มาตรฐานจัดๆเลยนะครับมีปั่นแม็กให้มี safe semi auto จบแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับวัสดุเนี่ยก็จะเป็นไนลอนซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้หนักมากนะครับแบบว่า เริ่มต้นเลยอะแต่นี่ เท่าที่ดูมันดีกว่าของจินหมิงนะจินหมิงที่ Gen 8ตัวใหม่อะเดี๋ยวผมหยิบเทียบเลยนี่นะอันนี้จินหมิงนะข้างบนจินหมิงนะตัวที่ไม่มีแม็กอะนะครับจินหมิงมันจะดูเบากว่าหน่อยมันมีความ ABS กว่าจินหมิงอะ ABS เยอะนะครับ ABS ล้วนเลย นะครับABS มากแล้วก็แต่ตัวนี้เป็นไนลอนนะครับเป็นไนลอนทั้งตัวเลยทุกส่วนเป็นไนลอนหมดเลยจับไปเนี่ยเป็นไนลอนหมดเลยนะครับก็ทำให้ หนักกว่าเล็กน้อยนะครับหนักกว่า ไม่เยอะหรอกหนักกว่าอาจจะสักขีดหนึ่งนะครับผม ขีดสองขีดนะที่หนักขึ้นนะครับแต่ว่าดูทรงอ่ะเหมือนกันเลยเห็นไหม ดูทรงเหมือนกันเลยแต่พันท้ายนี่ก็พันท้ายเดียวกันนะเครนแต่ตัวนี้มี QD ให้ด้วยอันนี้ไม่มีนะครับไม่มีสลิงเลยว่ะ เขาไม่มีสลิงให้เลยว่ะหรือเขามีในกล่องวะผมดูไม่ทัน สลิงตรงนี้ไม่มีนะครับจินหมิงมีให้นะครับผมข้างหลังก็ไม่มีนะครับ ไม่มีที่ห้อยสลิงเลยนะครับผม ก็ อาจจะต้องจริงๆมันห้อยได้แหละแต่มันเป็นสลิงแบบ จริงๆมันห้อยได้แต่มันเป็นต้องเป็นสลิงแบบคล้องเองอะ มันไม่ใช่เป็นตะขอได้แล้วอะก็ไม่ได้นะครับหรือถอดของจินหมิงใส่ได้ไหม <laughs> อ่ะเก็บจินหมิงก่อนนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้อุ้ยปากกระบอกเป็นโลหะหรือเปล่า ตัวนี้ยังไงเดี๋ยวนะ ผมหมุนไม่ออกสักทางเลย หรือมันดึง ไม่ดึง ไม่ดึงแล้วหมุนยังไงนะครับ อ๋อโหเกลียวแน่นมากอ่ะ โหแน่นมากอ่ะ เป็นเกลียวที่แน่นมากนะครับ มันก็คือ14นี่แหละ14ทวนเข็มแล้วโคตรแน่นเลย เป็นเกลียวไนลอนนะครับเป็นเนื้อไนลอนนะแล้วก็เห็นท่ออ๋อมันมียางตรงนี้รองอยู่อ๋อนี่ไงมี O-ring รองอยู่ทำให้มันแน่นนะครับผมก็ธรรมดาแต่มันกินเนื้อเข้าไปนิดนึงเลยนะเนี่ยมันแน่นเกินไปเปล่าเนี่ยมันกินเนื้อปลากระบอกไปนิดนึงนะ ครับผมก็ปิดเข้าไปอันนี้ก็เห็นท่อนะครับท่อโลหะนะสีแดงนะครับก็เขามี hop up ให้เดี๋ยวใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมา test ให้ดูกัน ตอนรีวิวนะอันนี้ขอใส่คืนก่อนโหมันแน่นเกิน แน่นเกินนะครับไม่รู้ว่ามันแน่นที่ตัวผู้หรือตัวเมียถ้าแน่นที่ตัวเกลียวตัวผู้นี่ก็เรียบร้อยเลยนะ ใส่เกลียวอื่นนี่กินยับแน่นอนเนี่ยแน่นมากเลยครับโอเคประมาณนี้พอนะครับอ่ะ basic มากนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับลองศูนย์นิดนึงสิศูนย์เนี่ยโห โอเคศูนย์รูใหญ่พอมองเห็นอยู่ศูนย์รูเล็กมองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นอะไรเลย ไอ้นี่จัด แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแคบจัด เหมือนหมุนได้อ้อหมุนได้ยกได้จริงนะครับ อันนี้ยกขึ้นลงได้จริงนะครับหมุนตรงข้างล่างเนี่ย ศูนย์ยกขึ้นยกลงได้จริงนะครับผม เอาขึ้นสักหน่อยยกขึ้นยกลงได้จริงนะครับพอใช้ได้พอใช้ได้อ่ะเดี๋ยวลองยิงก่อนลองยิงเทียบแม็กก่อนลืมอีกแล้ว M4 นะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับมาแล้ว นะครับผมอ่ะมาแล้วครับผม อันนี้แม็กเขานะแม็กเขาใช้ได้อยู่แล้วนะครับเริ่มจากจินหมิงก่อนเลยนะครับตัวที่มันใกล้เคียงกันแค่เริ่มมาเนี่ยผมก็ลังเลแล้วผมว่าเพราะว่า ดูก้านล็อกไม่เหมือนกันเลยก้านล็อกห่างกันเยอะมากครับขนาดไม่รู้จะใส่ได้เปล่า นะครับมาลองจินหมิงนะครับ โหไม่ได้เลย แค่เข้าบ่อแม็กก็ไม่ได้แล้ว เนี่ย โอ้โห คับมากนะครับคับเลยอ่ะดึงไม่ออกนะครับไม่ล็อกด้วยแล้วดึงไม่ออกด้วย แต่ปั่นแม็กได้นะ คือมันถึง contact อ่ะแต่ว่ามันโอ้โห โอ้โห คับมากนะครับ นับว่าไม่ได้ดีกว่า คือเหมือนแม็กมันเล็กอ่ะแม็กนี้มันเล็กอ่ะ เหมือนแม็กเขาผอมกว่านิดนึงอ่ะ จริงเนี่ยแม็ก cyma มันผอมกว่าคือมิติเนี้ยมันแคบกว่ามันแคบอย่างเงี้ย มันผอมทางเนี้ย เออว่ะ เออผอมจริงเนี่ยเข้าไม่ได้เลยเนี่ย แน่นเลยนะครับผมเอ้ยผมลืม Mac AR16 Mac AR16 ผมอยู่ไหนวะอ่ะเอา Mac AR16 มาด้วยนะครับ Mac เหล็กนะครับผมเมื่อกี้ลืมนะอ่ะ ไม่ได้นะครับ จินหมิงไม่ได้มา Mac AR16 ซึ่งถ้าผมว่ามันถ้าอันนี้มันเล็กกว่าชาวบ้านอ่ะยี่ห้อไหนก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ <laughs> เนี่ยครับอีกแล้ว ครับเลย ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับเหมือนกันเลยอย่าพยายามอย่าฝืนนะครับเดี๋ยวเสียนะครับ EPM นะครับผม EPM ก็ไม่ได้เอ้ยได้อยู่ อ๋อได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่ล็อกอีกแล้ว เออล็อกอยู่ โอเคล็อกนะครับ EPM ปั่นแม็กได้เออ EPM ได้อยู่ EPM มันผอมไงข้างบนอ่ะนะครับ เออได้อยู่แต่ก็ฝืดๆนะเนี่ยเข้าแบบฝืดๆเนี่ย อ่ะ นะครับฝืดๆนะครับ ต้องตบด้วยไม่งั้นไม่ล็อกเมื่อกี้แบบเพเยอไม่ล็อกอีกแล้วนะครับพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ EPM ได้อยู่ EPM อีกตัวหนึ่งนะครับมาลองอีกที ได้เหมือนกันเฮ้ยอันนี้พอดีกว่าอันนี้รู้สึกแบบพอดีกว่าแบบรู้สึกธรรมชาติดี นี่พอดีอยู่นะครับ นะครับ ต้องตบด้วยอ่ะคือต้องสังเกตว่าตัวนี้มันเพเยออยู่เนี่ยถ้าผมใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้เพเยออยู่ เห็นป่ะเพเยออยู่คือไม่ล็อกนะดึงออกได้เลยเนี่ย แต่ถ้ากดเข้าไปแรงๆอันนี้จะไม่เพเยอแล้วถ้าแบบกดเข้าล็อกมันจะเรียบเข้าไปใช่ไหมก็ล็อกได้นะครับอ่ะ EPM อย่างน้อยก็ใช้ได้ นะครับผมPMAX นะครับ LDT ได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะครับ LDT นี่เข้ากับทุกปืนเลยนะ เนี่ยได้อยู่นะครับ เนี่ยได้อยู่นะครับปั่นแม็ก โอเคนะครับปั่นแม็กได้นะครับ drum mag นะครับผม โอ้ drum mag ฝืดครับ drum mag ฝืดไม่ได้ฝืดแบบนี้เลยนะครับไม่ได้นะครับอ่ะก็ได้ครึ่งไม่ได้ครึ่งนะครับตอนนี้เสมอกันนะครับ ก็ขนาดแม็กมันห่างกันนิดเดียวแหละมิล2มิลก็มีผลแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บแม็กก่อนนะมาครับก็เดี๋ยวใช้ของเขานี่แหละนะ แบบว่าลื่นๆสุดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองยิงกันดูนะครับผม แต่มันกลไก M4 ทั่วไปเลยนะมีปุ่มปลดลิ้นให้มีเปิดฝาข้างบนนะครับก็ ธรรมดานะครับทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ นะครับ ใส่ แม็กเข้าไป ใส่สเต็มเลยนะครับผมอ่ะ ก็ สไตล์ M4 ครับบล็อกแม็ก M4 ประมาณ200นะครับ150ถึง200โอเคนะครับปั่นแม็ก โอเคนะครับเสียงเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลองยิงดูครับโอเคนะครับผม M4 CQB นะครับของ cyma นะครับแล้วแต่ใครเรียกผมก็ยังไม่แน่ใจแล้วผมควรจะเรียกอะไรดี นะ <laughs> ครับอ่ะลองยิงดูก่อนนะครับผม โอเค เริ่มมาเนี่ยศูนย์มันเล็งต่ำนะผมลองยกศูนย์ขึ้นสักหน่อยดิ เผื่อจะช่วยได้ว่ามันจะตรงศูนย์ไหม เราก็ยังต่ำอยู่ดิ <laughs> ศูนย์คือศูนย์เหล็กปืนเจลมันต่ำอยู่แล้วอ่ะมัน ไม่เห็นปืนไหนใช้ได้เลย โอเค นะครับผมโอเคเดี๋ยวลอง auto ดูนิดนึงนะครับผม auto เหมือน feed ไม่ทันนะไม่รู้เป็นที่แม็กหรือเป็นที่ลูกนะครับ เนี่ย เหมือน feed ไม่ค่อยทัน มันเนี่ยอาจจะเป็นที่แม็กมันปั่นลูกแบบว่าปั่นเร็วใช่ปะแล้วลูกมันก็ไม่ได้เข้าเฟืองทุกลูกมันกระเด้งกระเด้งอยู่เงี้ย มันก็เลยขาดตอนอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเขย่าเขย่าเนี่ยให้ลูกมันเข้าเฟืองเนี่ยเขาก็ยิงออกปกตินะ โอเคครับแต่ความแรงโอเคความแรงโอเค อ่ะโอเคนะครับยิงมาแล้วเมื่อกี้ก็พอใช้ได้นะครับคือมาตรฐานคือโอเคนะครับความแรงก็ดูด้วยตาเนี่ยเกิน200อยู่แล้วนะครับเกิน200ความแม่นก็อันนี้ต้องบอกว่าเฉยๆเพราะว่ามันธรรมดาไงมันธรรมดามันก็มีเป๋บ้างนะครับ ดีไม่เท่าตัว High End ขนาดนั้นนะครับแบบไม่มี hop up นะถ้าใส่ hop up มันช่วยได้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ ที่เห็นเมื่อกี้คือ auto อ่ะมันเหมือนกับมันยิงไปสัก3 4 5ลูกมันก็ขาดตอน นะครับผมเพราะว่าไม่รู้แม็กมันปั่นไม่ทันหรือเปล่าหรือลูกคือลูกเวลาปั่นแม็กอ่ะมันเป็นเฟืองใช่ปะ คือลูกก็เจลมันต้องเข้าเฟืองก่อน มันถึงจะปั่นขึ้นมาที่ลูก feed ได้แต่ถ้าเวลาแม็กปั่นอยู่อ่ะเวลายิง auto แม็กมันปั่นหมุนอยู่ใช่ปะ ลูกมันเนี่ยไม่เข้าเฟืองไงมันแบบว่าโดนฟันกระดินแบบฟันดีดออกอ่ะเหมือนเกม pinball นะมันดีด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 เงี้ยมันเลยไม่ได้เข้าเฟืองนะบางลูกมันเลยขาดตอนนะพอมันดีดดีแล้วมันเข้าปุ๊บมันเข้าไปนะแต่ถ้ามันดีดดีอยู่มันก็เลยแบบว่าขาดตอนไง นะครับไม่รู้เป็นที่แบบฟันเฟืองหรือเป็นที่ลูกหรือเป็นที่แม็กเป็นได้หลายที่นะครับผมอาการนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับผม มันธรรมดาอยู่แล้วนะอ่ะมาเคลียร์ลูกดูซินะครับผมคว่ำปืนก่อนนะครับถอดแม็กนะครับผม คว่ำมานะครับ สี่ลูกนะข้างในรังเพลิงมีไหมยิงทิ้งสักลูก โอเคไม่มีนะครับลงหมดเลยนะครับสี่ลูกนะครับ ในท่อรังเพลิงนะมีสี่ลูกนะ อ่ะแล้วก็ กดปุ่มนะครับคว่ำแม็กกดปุ่มนะ โอ้ยไม่ถนัดเดี๋ยว โอเคนะครับท่อ feed ไหลหมดแล้วท่อเก็บนะครับเปิดท่อเก็บ เมื่อกี้ก็ใส่ไปซะเต็มเลยนะครับ เหลือเพียบเลย อ่ะโอเคนะครับหมดยัง โอเคนะครับท่อเก็บหมดแล้วนะครับปั่นแม็กอีกสักหน่อยนะครับ ให้ที่ค้างในเฟืองไหลออกมาที่ท่อ feed นะ โอเค โอเคมีอีกหน่อย นะครับนี่อันนี้หมดแล้ว หมดแล้วนะครับเงียบแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยดีนะครับ cyma นะครับ M4 นะครับก็เป็นเกรดเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งของ M4 นะครับก็เผื่อใครไม่ชอบจินหมิงหรือจินหมิงหมดนะครับใช้ cyma ทดแทนกันได้นะครับน่าจะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแบบ เหมือนกับลอกกันออกมา <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแหละเรื่องกลไก gearbox ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างไหมอาจจะต่างกันตรงนี้มีโบแหละมีโบคือมีโบแต่เขาไม่ทำไอ้นี่นะไม่ทำ blowback ก็งงๆมีโบไว้ทำไมนะมีโบเท่ๆเอาไว้ดึงนะครับอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ M4 ของ cyma นะครับ cyma นะครับเลือกมัน2ชื่อไปเลยแล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะครับคือถ้าภาษาจีนนะถ้าภาษาจีนมันซีมาไงนะครับแต่พอเป็นภาษาอังกฤษมัน cyma นะครับ มันแล้วแต่สำเนียงอะนะครับผมแล้วก็แล้วแต่นะของไทยภาษาไทยเขาใช้อะไรกันนะผมไม่ชัวร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม M4 นะครับ M4 CQB นะก็เป็นเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเกรดมันดีกว่าของจินหมิงอะนะครับแต่ราคาก็สูงกว่ากันนิดเดียวนะครับก็แล้วแต่ใครชอบแล้วกันอันนี้เหมือนจะเปลี่ยนประกับหน้าได้ด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม M4 CQB ของ cyma นะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำตัวรีวิวตามมาให้นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับถ่ายรีวิวไม่ค่อยได้นะครับผมคือผมว่างแค่ไม่กี่แบบจังหวะผมว่างมันฝนตกบ้างหรือข้างนอกเขามีคนเยอะอะไรเงี้ยผมก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมเกรงใจคนอื่นนะครับผม ก็ ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ผมจะได้มีเวลาเล่นปืนเพิ่มด้วยไงนะครับจะได้มีข้อมูลมา เล่ากันนะครับตัวต่อไปก็ต้องเป็น G36 ก่อนเลยนะครับที่แกะกล่องไปตอนแรกนะครับก็ เดี๋ยวเล่นมาสักพักแล้วนะครับก็น่าจะพอมีข้อมูลมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ M4 CQB นะครับของ cyma ตอนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะอยู่ปืนอะไรกันต่อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม